ยามเมื่อแปงสะนอนให้เสมอดังนกกระจอกคำเอ๋ย อย่าได้เป็นอ้ายปากกว้าง โตฮ้ายนกกระบานั่นเด้อ ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับเพจฮักผญาคำคมครับ ยังอยู่ที่มุมเดิมๆครับ ชอบมุมนี้นะครับ ใครชอบมุมไหน ก็ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับตัวกับผมชอบมุมแบบมีน้ำมีปลานะครับ มีจอกมีแหน ชอบวิธีแบบธรรมชาติครับ ไม่ได้ชอบเลิศหรู perfect อะไรมากมายนะครับ เป็นชีวิตที่ เรียบง่ายนะครับ ซึ่งผญาบทนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้จากนะครับ สุภาษิตสอนหญิงอินทยานสอนลูกนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า นะครับ ยามเมื่อแปลงสนอนให้เสมอดังนกกระจอก คำว่านกกระจอกเนี่ยนะครับ คนเราก็ยังเข้าใจผิดเหมือนกันนะครับ ว่านกกระจอกนี่คือเป็นนกกระจอกที่อยู่ตามศาลาตามอะไรนะครับ แต่ที่จริงนกกระจอกก็คือนก นกที่ปากเล็กๆครับ เวลาทำรังเนี่ยเขาจะทำแบบ ยาวๆสวยๆเป็นยวงใหญ่เขาจะเอาหญ้ามาถักมาทอ เป็นระเบียบนะครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมของเขาที่ที่ใครไม่สามารถลอกเลียนแบบได้และจะสวยมากนะครับหางรังนกกระจอกเนี่ย มันจะอยู่ตามป่าตามต้น เขาเรียกว่าต้นทุ่มบ้านผมเป็นต้นทมนะครับ มันก็จะอยู่ตามนั้นสวยงามเป็นระยงระยางครับ แต่คนในสมัยนี้ไม่รู้ไปคิดยังไงว่านกกระจอกคือนกที่ อยู่ตามศาลาวัดอยู่ตามบ้านอยู่ตามอะไรที่จริงนกกระจอกนี่ก็คือว่านกที่ อยู่ในป่านะครับ ที่ ทำรังสวยๆ นะครับ คำว่าแปลงสนอนสนอนก็แปลเป็นภาษาบ้านเราคือว่าที่นอนนะครับ ที่นอน นั่นแหละแปลงที่นอนทำที่นอนให้ดีๆ ให้สวยๆงามๆก่อนที่จะนอนนะครับ แต่ภาษาคนสมัยเก่าเขาเรียกว่าสนอนนะครับ ก็เพี้ยนกันไปนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็บอกว่า อย่าได้เป็น อ้ายปากกว้างนกกระบา คำว่านกกระบาเนี่ยก็มันเป็นนกที่ไม่ได้นอนเป็นที่เป็นทางนะครับ มันนอนแล้วแต่มันจะนอนรังมันก็เป็นรังที่ ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะครับ เป็น นอนแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเขาก็เลยเปรียบเทียบว่า อย่าได้ไปทำที่นอนเป็นอย่างนั้นนะครับ ต้องทำที่นอนให้มันสวยงามเหมือนนกกระจอกนะครับ อย่าไปทำที่นอนให้เป็นแบบนกกระบานะครับ ที่ ไม่ได้ มีความสวยอะไรนะครับ คือมาง่ายก็ว่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความหมาย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ในตัวกับผมที่มีสติปัญญาน้อยนิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม